สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแก้ปัญหาเรื่องความร้อนกันต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ได้เปลี่ยนพัดลมเนี่ยความร้อนก็ยังขึ้นสูงอยู่นะครับประมาณหนึ่งร้อยองศา สาเหตุน่าจะมาจากวาล์วน้ำนะครับที่มันเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง เริ่มต้นเราก็ถอดน็อตฝาครอบวาล์วน้ำนะครับแล้วก็คลายเข็มขัดรัดสายหม้อน้ำให้หลวม หลังจากนั้นเราก็ถอดตัวฝาครอบวาล์วน้ำออกมา วาล์วน้ำมันเก่าที่ใส่อยู่มันไม่มี O-ring ติดมาด้วยนะครับผมก็เลยใช้ตัวกาวปะเก็นเนี่ยทามาให้น้ำมันรั่วเรามาดูวาล์วน้ำมันเก่ากันก่อนนะครับหน้าตาเป็นยังไง อันนี้นะครับวาล์วน้ำมันเก่าอันนี้ก็เพิ่งซื้อเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นของของเทียบนะครับไม่ใช่ของแท้ มันก็เลยมีอาการเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับ ที่วาล์วเนี่ยตอกแปดสิบสององศานะครับปกติมันต้องเปิดที่แปดสิบสององศาท่อหม้อน้ำล่างเนี่ยต้องร้อนแล้วนะครับอันนี้บางทีมันขึ้นไปเกือบร้อยองศาท่อหม้อน้ำล่างยังไม่ร้อนเลยนะครับแสดงว่ามันไม่ได้เปิด อันนี้เป็นวาล์วน้ำอันใหม่ที่เอามาใส่นะครับเป็นของ Honda ที่ตัวเนี่ยจะตอกที่เจ็ดสิบแปดองศานะครับก็เปิดเร็วกว่าเดิม อันนี้เป็นของแท้นะครับ ขนาด diameter อยู่ที่ห้าสิบสองมิลมาพร้อม O-ring อันนี้เป็น part number นะครับ ลองเอามาวางเทียบกับฝาครอบวาล์วน้ำเดิมนะครับ ก็สามารถที่จะวางได้พอดี ตัววาล์วอันใหม่มาพร้อมกับ O-ring แสดงว่ามันก็ไม่ต้องทากาวปะเก็นนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดูก่อนนะครับโดยที่ไม่ทากาวปะเก็นว่ามันจะรั่วไหม นี่นะครับวางได้พอดี ลองวางกับตัวเครื่องดูนะครับ ก็สามารถใส่ได้พอดีนะครับกับตัวบ่าของตัวเรือนวาล์วน้ำออกนะครับ เดี๋ยวก็เอาฝาครอบวาล์วน้ำนะครับมาลองใส่ดู ครั้งนี้จะไม่ทากาวปะเก็นนะครับจะลองดูว่า O-ring สามารถใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้นะครับประกอบไปแล้วมันจะมีลักษณะคล้ายๆน้ำซึมออกมานะครับ มันก็เป็นน้ำที่ตกค้างอยู่ในระหว่าง O-ring กับตัวเรือน วาล์วน้ำออกนะครับ เสร็จแล้วก็ลองประกอบติดเครื่องนะครับเติมน้ำ น้ำยาหม้อน้ำของใช้ของ Honda Type หนึ่งนะครับ Type หนึ่งจะเป็นของรถรุ่นเก่า รอไปเรื่อยๆนะครับจนความร้อนมันเริ่มสูงขึ้น นะลักษณะมันจะมีคล้ายๆน้ำอยู่นะครับมันเป็นน้ำที่ตกค้างอยู่นะครับ ท่อหม้อน้ำล่างก็ยังไม่ร้อนนะครับเพราะว่าเพิ่งติดเครื่อง เดินเบาทิ้งไว้สักพักนะครับ น้ำในหม้อน้ำก็จะนิ่งๆอยู่นะครับเพราะว่ามันยังไม่เกิดการหมุนเวียน พอชิ้นส่วนเครื่องยนต์มันเริ่มร้อนนะครับน้ำที่มันซึมๆออกมาเนี่ยมันก็จะเริ่มแห้ง เดี๋ยวลองใช้งานดูไปนะครับว่ามันจะซึมไหม ลองจับท่อล่างดูเรื่อยๆนะครับพอมันเราจะได้รู้ว่าวาล์วน้ำเนี่ยมันเปิดที่ประมาณกี่องศา อันนี้ก็จะมีท่อบายพาสนะครับ ของเดิมติดรถ ประเก็นปิ้นนิดหน่อยนะครับลองใช้ดูก่อนถ้าไม่รั่วก็โอเค ลองจับดูเรื่อยๆ จะได้สังเกตนะครับ เริ่มมีการหมุนเวียนแล้วนะครับ ส่วนท่อบนเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วนะครับ เรามาลองดูเกจวัดความร้อนกันนะครับ ว่าน้ำเริ่มมีการหมุนเวียนเนี่ยที่กี่องศา เกจที่ติดเพิ่มเนี่ยก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่านะครับ อันนี้เป็นเกจติดรถนะครับ เกินขีดล่างมานิดนึง เกจที่ติดเพิ่มอาจจะไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่นะครับ มันก็ยังละเอียดกว่าของติดรถนะครับ เรามาลองดูนะครับว่ามันยังรั่วอยู่ไหม ก็ไม่มีคราบน้ำออกมาแล้วนะครับ แห้งสนิท ท่อหม้อน้ำล่างก็ร้อนแล้วนะครับ เช็คฝาหม้อน้ำ เช็คถังพักน้ำด้วยนะครับ ระดับ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูกันครับว่ามันจะอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คืออุณหภูมิหลังจากวิ่งมาประมาณสิบกว่าโลนะครับ ก็อยู่ที่แปดสิบองศานิดๆ ส่วนของติดรถก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งในสี่นะครับ เปิดแอร์ปิดแอร์ความร้อนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แปดสิบองศานิดๆ น้ำมันเก่าที่เปลี่ยนออกเนี่ย บางทีมันอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าองศา แล้วมันก็ตีขึ้นไปประมาณร้อยองศานะครับ บางทีก็ค้างอยู่ที่ร้อยไม่ยอมลง บางทีก็ลง ว่าวาล์วน้ำมันเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับ อันนี้หลังจากที่กลับมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบแปดสิบห้า วิ่งไปประมาณสิบสี่โลนะครับ ความร้อนก็อยู่นิ่งๆอยู่นะครับ ไม่สวิงขึ้นสวิงลงเหมือนอันเก่า แล้วก็มาตรวจเช็คอีกครั้งนึงครับ ว่ามันมีน้ำรั่วซึมหรือเปล่า ก็ไม่มีน้ำรั่วซึมนะครับ โอลิงที่มันปิ้นก็สามารถสั่งอะไหล่ได้นะครับ มันจะมีอะไหล่ขายอยู่ใน Shopee ผมได้สั่งมาเป็นอะไหล่เรียบร้อยแล้วเผื่อขับๆไปแล้วมันรั่ว สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะทำอะไรสามารถติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ